ผัวมึงวิเศษวิโสมาจากไหน
พี่เพลินขอโทษ
เป็นเทวดาฟ้าดินมาจากไหน
เฮ้ย
ใคร
พี่เพลินบอกไม่ได้
เกือบตายแล้ว
บอกไม่ได้จ้ะ
ปะโถย
มึงรอตรงนี้
แล้วมึงมาท้องคาบ้าน กูไม่อายเขาหรือยังไง
เดี๋ยวให้พี่เพร์ลมารับ รอเลย เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน
พี่เพลินบอกไม่ได้
บอกพ่อมา
พี่เพร์ล
อ้าว
เอ้า
ไอ้ไพร
นี่แกกลับมาแล้วเหรอ
มึงมองไปไหนมาเนี่ยฮะ
พ่อเรื่องทำไมพี่เพร์ลร้องไห้อะนี่บอกไปตีลูกมันโตเป็นสาวแล้วมาตีมันได้ยังไง
มึงก็พูดเรื่อยเปื่อยไป
อะไรมันเรื่องอะไรกันเนี่ยดูที่เดี๋ยวน้ำหูน้ำหูน้ำหาน้ำตา
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ไม่ต้องสัญญากับพ่อนะ
เรื่องใหญ่
ถ้ามึงรู้เรื่องนี้ ห้ามมีอะโวยวายเสียงดังเด็ดขาด
อ่ะสัญญาเรื่องอะไรพูดมา
อายเขา
แต่ข้าไม่บอกใคร
ในเวลานี้พี่เพลินน้องสาวมึง มันตั้งท้องลูก มันท้อง
พี่พลอยท้องโอ้ยท้องกับใครอะไรผัวมันเนี่ย
เบาๆ
มันท้องคาบ้านเนี่ยพ่อท้องได้ไงมันท้อง
เบาๆ ไอ้เบาๆ
มันท้องแล้วใครจะไม่รู้
ไอ้ไพจิบหายเสียงดังไอ้เอาไวไม่ได้นะเอ้า ไม่เอาให้เขาหรือไง
แกแหกปากดังกว่าข้าอีก
แล้วมึงจะพูดทำไมแล้ว
แล้วมันท้องกับใครอะ
กูถามมันแล้ว
โอ
มันไม่ยอมตอบกู
้ย เวน
นี่มึงมาก็ดีแล้ว
ตายแล้ว
ไพร มึงมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายไม่ใช่หรือไงไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ดีไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ดี มึงลองนึกสิวะ เพื่อนมึงคนไหน ที่มันรักมันชอบพี่เพลินน้องสาวมึงเนี่ยพอมีบ้างไหม
เฮ้ย มีสิพ่อ
มึงรู้เหรอ
นี่แล้วมันมาด้วย
มาด้วย
มา
ลากตัวมาให้กู
รอนี่ก่อน
เร็วๆ
โอ้ยเวน เผลอเว็บเดียวไปทำน้องท้องตอนไหนก็ไม่รู้ ก่อนมึงนะมึงเจอกูได้นะ ไหนมีเขาด้วยไม่รู้กวางหรือควายเลย เฮ้ ไอ้กล้วย นี่มาที่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
อ้าวก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
แต่มึงทำแบบนี้มึงทำไม่ถูก
เฮ้ย ทำไมถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ
มึงมาบอกกูตอนนี้มันสายไปแล้วมึงรู้ไหมมันสายไปแล้ว
ไอ้เรื่องสายหรือไม่สายมึงจะมาโทษกูไม่ได้แล้วมึงพากูไปแชร์ที่อื่นเองนะ
มานี่มานี่มาดูผลงานที่มึงสร้างเอาไว้
อะไรวะ
มึงทำได้ยังไงจิตใจมึงทำด้วยอะไร ดู มึงดู พิษเพลินท้อง เห็นไหม
โอ้
ไม่เห็นไหมเนี่ย
หมูพากูไปทางอื่น อยู่ตรงนี้ไข่แตงโมชัดหาเขาแล้ว
พ่อครับ
ไหน
คนทำพิเพลินท้องไก่กล้วยนี่ไง
เอ้ย
ฮะ
เนี่ยไอเนี่ย
ไอ้กล้วยเองเหรอถ้าอย่างนั้นไงดูเลย
อะไร ไอ้กล้วย
พ่อจ๋าเดี๋ยว
ไป
พ่อ
ไปพ่อ
พ่อจ๋า
อะไร
พ่ออย่าทำพี่กล้วยเลยนะจ๊ะ
ทำไม ทำไม
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้โห
ทำไมพูดอย่าง นั้นวะนะ
ยฟันหัวแบบ
กูจะฆ่ามึงไอ้กล้วย
พี่กล้วยพี่กล้วยรีบหนีไปเดี๋ยวพี่พรจะรับผิดกับพ่อเอง
โอ้โ
พี่พาน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนะ
ห ที่ฝายแทงแม่งไป
ไอ้กล้วยมึงทำลูกกูท้อง
พ่อใจเย็นก่อน
ไม่ได้แล้วจ้ะพี่เพลิน ไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
เราต้องตายด้วยกันสิน้อง
โอ้โห
ไม่พูดอย่างนั้นมัน
เฮ้ย อ๋อ ไอ้กูก็นึกว่าเสียงอะไรนะดังแกรกๆข้างรั้วบ้าน
เฮ้ย
นี่มึงขึ้นหาลูกสาวเองหรือไงฮะ
ข้ามาเก็บตำลึง
เอ๊ะ
เก็บตำลึง และลูกกูท้องได้ยังไง
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่ได้มึงทำมันท้องยอมรับมาสิดี
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำมันท้องได้ยังไง
จะไปรู้มันไงเรา
ไม่รู้ไม่ได้ทำมันยอมรับมา
ไม่ทำ
ไม่ทำมันท้องได้ไงเล่า
กูจะไปรู้มันได้ยังไงเล่า
เฮ้ย มึงขึ้นเสียงกับพ่อกูเหรอ
กูพูดกับพ่อมึงเนี่ย
ลูกผู้ชายก็ทำมันกล้ารับสิวะ
ไอ้พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ไอ้กล้วยยังไงฮะ
ไม่ยังไงหรอกไม่ได้ทำ
เอาก็มึงบอกมึงชอบมันมึงรักมันน่ะ
กูรักมันกูชอบมัน
เออมึงแอบไปทำมันท้องไง
กูจะบ้าเหรอ
ก็มึงชอบแอบ
กูยังไม่เคยเข้ามาบ้านมึงเลยเนี่ยแม่งโทษ
อะไรมาท้องกับใครอ่ะ
กูไม่รู้มึง
มึงต้องรู้
กูจะไปรู้เรื่องไงเล่า เฮ้ยเล่นกันอย่างนี้กูไม่เล่นแม่งทุกคนนะ มาตั้งไกลหายมาเจอลิเกเล่นอย่างนี้ปวดหัว
ก็มึงก็ยอมรับมาสิ
อ้าว
ลิเกหาไปทั้งแสนมีอย่างที่ไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก
ก็มึงมันน่าสงสัยนี่หว่า
เลวแท้ๆเลวแน่ๆ
ไอ้ไพ่เพื่อนมึงยังไง
ก็มันนี่แหละพ่อมันทำ
ยอมรับมาเว้ย
ผมไม่เล่นผมไม่เล่นแล้วผมจะเลิก
เอาไม่เลยแล้วไปยังไงอ่ะ
กลับบ้าน
เอามันกลับไม่ได้ก็เลยพรุ่งนี้คืนนึงจิบหายบ้าเปล่าพรุ่งนี้อีกคืนนึง
ไม่เล่น
เอาไปเล่นก็แอคซะด้วยเป็นไง
พอลิเกคณะนี้เล่นกันสัวๆ
ส่วนตัว คนที่ไหนอะฮะ
ภาษาไหนเนี่ย
พี่เพลินขำทำไมพี่เพลินเศร้าอยู่นะ
มึงไม่ต้องมาขายสื่อไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
กูไม่ขายสือหรอกกูขายห้อง
ก็นี่ไงมึงขายห้องเข้ามาหาน้องกู
จะบ้าไง
มึงทำมันท้อง
กูไม่ใช่ขุนแผนนะไม่วิชาสะดอกกรด้วย มึงเล่นกันเธอสองคนนะกูไม่เล่นด้วยหรอก
เอามาเลยแล้วไปไงอ่ะ
หาลิเกค่าตัวเป็นหลายร้อย เล่นเหลือ10 บาท20 บาท
เฮ้ยนี่ดอกดินนะเฮ้ยดอกดิน
เออ
ส่งเดชส่งเด้าจะดอกทงดอก ดอกกระทงดอกกระอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ
มึงมาคุยก่อน
แหมมึงก็ส่งให้มันด่ากูนะ
พวกดิน
ผมไม่สนใจ
ถ่ายรูปกูให้มึงมานี่ไปถ่ายรูปทำไม
ถ่ายเกียร์
ผมเห็นกล้องไม่ได้
ไอ้เรื่องที่ควรทำไม่ทำ
ไม่เล่น ดู คราวหลังถ้าเกิดดอกดินออกไม่ต้องดูแล้วแม่ ไปซื้อน้ำซื้อข้าวซื้ออะไรในงานวัดกินไม่ต้องดูมัน
ไอ้ห่า ยุก็ต้องเดทได้ไงน่ะ
ไอ้บิ๊กด้วยนะ
เอาทำไมอ่ะ
ลิเกอย่างเงี้ยลิเกถูกๆหาที่ไหนก็ได้
แล้วเอาไอ้ไปให้เขาดูลิเกสอนรามให้ดูใครฮะ
ดูน้องเต๋าแน่ๆ
มึงมีคณะมึงได้เหรอ
เล่นกงกงเนี่ยไม่
กงกง
ใช่เฉ
คนที่ไหนกงกงวะ
มีคณะเหรอ
มี
คณะอะไร
ตั้งกับพี่กูเต๋าออสกอดคอล่ม
เออไอ้
แค่ชื่อคณะก็จะไปไม่รอดแล้ว
ชื่อหน้าไปไกล
เอาหลังไม่ต้องดูนะแม่มี
เฮ้ยเขาเรียกมึงอ่ะ
อะไร
เนี่ย เอาไหม
พี่โรด
เขาเรียกพี่โรจน์เขาเรียกมึง
เขาโกรธใครก็ไม่รู้เขาพี่โรด
เขาชื่อพี่โรจน์
พี่โรด พี่โรดพี่โรดไม่ต้องดูนะดอกดินกับไอ้บิ๊กอะ นิสัยอย่างนี้ พี่ไปดูคณะอื่นมาเนี่ยพี่เคยเจอไหมลิเกเล่นอย่างเงี้ย
มึงไป เขาไม่เคยไปดูคณะอื่นหรอกเขาดูคณะเดียว
ไม่จริงนะ
ทำไม
ดังจะตายดังกว่ากูอีกลิเกรู้จักทุกคณะ
หลังล่วงแล้ว
ประชดประชัน
สายลาบจะลอย
เขาก็ไป survey ที่อื่นบ้างเป็นไร
ถ้าลิเกอย่างนี้อย่าไปดูนะไปหาดูที่อื่นได้มีเยอะแยะ
แล้วมันยังไงไอ้กล้วย
มีอย่างที่ไหนนางเอกท้องโทกโจ๊ก ผมไม่เคยได้นางเอก
แล้วที่มึงได้มาอะไร
โดยมากผมจะได้ก็คนดูเนี่ยสิ
ไอ้บ้า
ใครวะน่ะ
เป็นไทย
ตบหัวรูปหลัง
อะไร
ถ้ามึงพูดดีกูอีก มึงยอมรับมาเลยมึงทำมันท้องจะได้จบจบเคลียร์เคลียร์ไปเลย
มันจะได้จบจบมึงฟังกูจะให้จบก่อน นะ
อะไรกัน
ถ้าเกิดกูไม่แน่จริงกูไม่มายืนล่อเป้ามึงงี้หรอก
กูจะแทงให้ไส้แตกเลยนี่ไง
นี่มึงเชื่อ
ทำเปล่า
ไม่ได้ทำแต่ว่ากูช่วยหาให้ได้มีเหรอถ้าเกิดกูทำท้องมึงท้องแทนที่กูจะยอมรับเพราะกูรักน้องมึง
แน่ใจ เอ
ถูกไหม
อมึงต้องรักเพราะมึงรักเขา
ใช่
แต่มึงไม่ได้ทำแน่ แล้วใครวะ
กูช่วยหาให้
ใครวะ
บ้านมึงเนี่ยมีใครที่เป็นผู้ชายมั้ง
คนในบ้านนะ มีกู มีพ่อกู และไผ่
ไอ้ไผ่นี่ใคร
กูนี่ไง
มึงจะนับทำไมล่ะ
งั้นเหลือสองคนกูกับพ่อกู
มึงก็หรือคนที่ทำพี่เพลินท้องมึง
ใคร เนี่ยเดี๋ยวฟันหน้าเลย
มึงไม่ทำแน่เพราะว่ามึงรักกับน้องกู
แล้วกูเป็นพี่มันทำได้ยังไง
คนที่ทำน้องมึงท้องหรือจะเป็นพ่อมึงวะ
ไอ้กล้วย นี่ปากไม่ดีพาจมูกเจ็บไปด้วยนะมึงไง
ก็ให้มันเจ็บไปเถอะมันอยู่ใกล้กัน
หมายความว่าไง
พ่อมึงเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตนะเวลาบ้านนู้นบ้านนี้มีงานเนี่ยเขาต้องมาชวนพ่อมึงไปงานด้วยมีการมาถึงพ่อมึงพอถึงวันงานปุ๊บเนี่ยพ่อมึงก็ไปงานพอไปถึงงานปุ๊บคนนู้นส่งเหล้าให้คนนี้ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้านนะมาเคาะประตูให้น้องมึงมาเปิดประตู แล้วน้องมึงเนี่ยรูปร่างอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้
เฮ้ย
นะพอพ่อมึงเห็นน้องมึงปุ๊บนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไง
เฮ้ย หรือจะจริงวะ นี่นะ ถ้าเป็นอย่างที่มึงพูดจริงๆเลือดก้อนเดียว โยนให้หมามันกินไป
โอ้โห ก่อนขนาดนั้นหมาจะกินหมดแล้ววะ
วันนี้
ไหน
ไป ถ้าใช่นะ เดี๋ยวฟันที่หัวแบะเลย
เออ
ที่ไหนได้มาโทษคนนู้นคนนี้เขา ทำซะเอง สตอ เดี๋ยวมึงดูกู พ่อแล้วพ่อ
เอ้ย
อะไรโอ้โหนี่ไงไอ้ไผ่
อะไร
เป็นไรไป
อะไรวะ
เห็นไหมพอตกใจฟ้ามีดฟ้าไม้เนี่ยเขาเรียกว่ากาสันหลังวะพอวัวบินผ่านผวา
ที่ผายเขามีแต่ วัวแสลงหวักกาวิหารวะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เกือบอีกแล้ว
ฮะ บ้าอะไรขึ้นมาอีก
ไม่บ้าไม่บ้า
ได้ไง
ถามเลยวางพ่อลูกกันวางคุยกันมือเปล่า
อ้าวมีอะไร
ถามเลยหน่อย
ถามอะไร
เวลาจะปลดทุกข์ไม่ไปปลดนอกบ้าน
มึงก็ถามเจ้าคน
อ้าว
บ้านของกูมีให้ปลดนอกบ้านกูปลดในบ้านของกูไม่ดีกว่าหรือไงวะ
โอ้
เข้าเขา
อะไร
แล้วปลดในบ้านไม่อายลูกอายเต้าหรือไง
มึงจะไปอายใครเขาแล้วก็พ่อลูกด้วยกันทั้งนั้น
โอ้โห ตายแล้ว
ไม่อายใครเลย
พ่อ
ฮะ
สมใจไหม
สมใจอะไร
แกทำได้ยังไงจึงจะถึงอะไรก็แกทำให้เพลินมันท้องเนี่ย
กูทำพี่เพลินท้อง
ก็ใช่
ใครบอกมึง
ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยไอ้ปากหมา
พูดและอยากหอนเลย
แม้มาบ้านกูวันเดียวยุให้พ่อลูกทะเลาะกันได้
เอาแล้วทำไมข้ามาวันเดียวแกโทษก็ได้
ก็มึงคนนอกบ้าน
เอาแกคนในบ้านไม่ใกล้ว่าข้าไง
เถียงคำไม่ตกแค่
ตกแค่ก็ไม่เจ็บอะไรมาก
ไอ้น้อง
น้องพ่อมึงเลย กูพ่อมึง
ทำเปล่าล่ะ
กูทำได้ยังไงกูเป็นขันทีมาตั้งแต่20แล้ว
จริงนะ เป็นแน่ขันทีจริงด้วย
นี่มึงอย่ามาพูดจาอย่างนี้เลยไผ่
พี่เพลินยิ้มเลย
กูยิ่งสงสารมันอยู่
พ่อ
มึงมาช่วยกูหาวิธีดีกว่านะ
แล้วใครเราจะไปหาที่ไหนล่ะ เอาอีกแล้ว
อะไรกัน
มันจะถีบล่วงแล้วอีกแล้ว
มึงถีบอะไรเนี่ย
มึงจะหาเลยมึงบอกพ่อกูทำเนี่ย
ไอ้จ้องจะถีบแต่กูคนไม่ใช่จักรยาน
มีอะไรอีก
มานี่สิคะนี่ค่ะมานี่
ไม่อยากฟังแล้ว
นี่สิคะ
นั่นแน่แอน
มานี่สิคะคนดีมานี่
ไอ้กล้วยอะไรแล้ว
<laughs> นี่พ่อ
อะไร
ฟังข้านะ ไอ้เรื่องพันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอาย
อ๋อ
อาจจะปรึกษาคนในบ้านไม่ได้เพราะอายกลัว
เหรอ
แต่อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
ความคิดมึงดีนี่หว่า มันอาจจะอายพ่อกับ
เออ
ใช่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 
พี่ แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวผมถามให้
มึงถาม
ผมคนนอกบ้าน
และให้รู้เรื่องไงนะว่าใครเป็นผัวเดี๋ยวกูจัดการเองนะ
ไปดูไป ก็ไม่กระเมียนนะดูเลย ก็เข้าไปเลยสิ
พี่เพลิน
จ๋า
Merry Christmas
เนี่ย ไม่ต้องคิดบัตรเร็วถามว่าท้องกับใคร
ขอบคุณจ้า
พี่เพลิน
จ๋า
ท้องไง
ท้องจ้า
โอ้ กินอะไรเข้าไปอะ
เออกินทั่วไปเนี่ยจ้า
กินทั่วไปเหรอ พี่ก็ถามไม่งั้นแหละไม่อยากให้เครียดอยากตลกตลก พี่เพลินไอ้ที่ว่าเราท้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกจากมนุษย์อะไรทั้งหนาหรอกมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะแต่ว่าเราอ่ะต้องรู้ว่าใครอ่ะเป็นคนที่ทำเราท้องว่าพี่เพลินก็รู้อยู่แก่ใจอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องบอกกับคนในบ้านได้พี่เพลินไม่อึดอัดหรอพี่เพลินบอกกับไอ้ภัยไปสิ
พี่เพลินบอกกับพี่ไผ่ไม่ได้จ้ะ
พี่เพลินบอกไอ้ภัยไม่ได้พี่เพลินก็บอกกับพ่อ
บอกพ่อยิ่งไม่ได้เลยจ้ะ
บอกไอ้ภัยไม่ได้บอกพ่อไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่เพลินก็บอกไม่ได้จ้ะ
บอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาไง
ไหนเตะซ้าย
ไอ้ทิพหาย ไปเอามาก็เลาะมาหากูเนี่ยแหละ
ตายไหมมึงตายไหม
นะ
ไปเลยออกไป
พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้
เฮ้ย
บอกใครไม่ได้อยู่ไปก็อายเขาอย่าอยู่เลย
เดี๋ยวพ่อ เฮ้ย พ่อหยุดก่อน
อะไรนะ ฮะ
พี่เพลิน เรียกชื่อใครอะ ผัวเองเหรอ ใครบอกพี่มา ใครไม่เป็นใคร
พี่เพลินบอกก็ได้จ้ะพี่
ใครเป็นผัวเองบอกพี่
คนที่ทำพี่เพลินท้อง พี่แสนคำเมืองจ้ะ
อ๋อ ไอ้แสงเข้าเมือง
ไอ้แสงเข้าเมืองเหรอ ไป โอ้ยเจ้าชั่ว ไอพี่เพลิน โอ้โห
สร้างความโกรธแค้นให้กับเจ้าไพผู้เป็นพี่
โอ้ยชั่ว
พี่เพลินขอโทษ
กูนึกว่าใครทำมึงท้อง ไอ้แสงคำเมืองเหรอ ทำไมมึงใจง่ายแบบนี้วะ ไอ้พี่เพลินมึงรู้ไหม ไอ้แสงคำเมืองตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นศิษย์ล้างครู กลับกลายเป็นเพื่อนทรยศไปแล้วมันจะฆ่ากูฆ่าพ่อ มันยกกองทัพมาลานาไทยมึงรู้ไหมมันจะมาฆ่าพวกเรา ยังมีหน้าบอกว่าไปท้องกับมันอีกเหรอ แล้วเนี่ย มันไปถึงตอนไหนแล้วมันไม่รับผิดชอบในตัวมึงแล้ว น้องอย่างมึงไม่น่าเอาไว้ฆ่าแม่งตาย
ไอ้
ปล่อยพ่อปล่อย
ไพ่
ปล่อย
พอแล้ว
เฮ้ย
แค่นี้มันก็อายคนพอแล้วไปสงบสติอารมณ์สักพักหนึ่ง
ไปที่ไหนล่ะ
ออกจากบ้านไป
แกไล่ข้า
ไปเลย
จะช่วยแก้ปัญหาให้แกไล่ข้า
ไปบ้านนอกบ้านนู่น
เออ ได้ไปบ้าข้างนอกก็ได้ เก็บกดเอาไว้ อยู่บ้านก็เก็บกด ออกไปก็ไม่ได้ ปิดเครื่องแม่งก็โทรตาม โทรเครื่องนี้ปิดแม่งโทรอีกเครื่องนึง
ก็มึงเป็นคนดีแล้วก็
แกไล่ข้า แกยิ้มอะไร
กูเห็
เห็นอะไร
นว่ามึงเป็นไง
ข้าก็เห็นนะ จะไปอ่างทองใช่ไหมคืนเนี้ย
ไปหาพ่อมึงอะสิ
อย่าให้รู้ว่ากลับบ้านเลย2 คืนจะกลับบ้านไม่ได้นะ ไปอยู่ ไป ดูที่ท่านผู้ชมครับ จะแก้ปัญหาให้ไล่เราออกนอกบ้าน ชีวิตไอ้ไผ่เนี่ยมันเหมือนโดนกลั่นแกล้งนี่มีน้องคนเดียวผู้หญิงก็ท้อง กับศัตรู มีพ่อกับเขาแม่ก็ไม่มี มีพ่อกับคนเดียว พ่อก็จ้องจะหาแต่ผัว
โอ้โห
ท้ายมีพ่อมีผ้าเก็บเรียบหมด
หาแม่ครัว
ไอ้ไผ่ ไอ้ลูกเหี้ย
ใครมาใหม่ไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปกระซิบกระซิบแล้ว
กูไปต่อเสียง มึงไม่รู้อะไร
พ่อฉันเองแม่พ่อฉันเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกูไปก็ได้ไปก็ได้ เอาวะไอ้ไผ่มันอยู่ไม่ได้แล้ว ไอ้ไผ่มันบ้า กูอยากฆ่าคนกูอยากฆ่าคนกูอยากฆ่าคน มึงใครอ่ะ มายืนหน้าบ้านกูทำไม
กูเพื่อนมึง
มานี่ไม่ใกล้มองไม่ชัด มึงใครนะ
จำไม่ได้ไง
ใคร
กูเพื่อนมึงไง
มึงคือใครล่ะ
อ้าวก็กูไง
ใครวะ
ไอ้แสนก็
อ้าวไอ้แสนเหรอไอ้แสนเหรอไอ้แสนเหรอจะฆ่าแม่งเลยมึงทำแล้วกูท้องเหรอมึงแสนอะไรแสนอะไร
แสนคำกล้วย
แสนคำกล้วยเหรอ
คำกล้วย
โธ่ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
คำกล้วยนะ
ก็นึกว่าแสนคำเมือง
ไม่ใช่
กล้วยไผ่ขอโทษ ถ้าเมื่อกี้ไผ่เผลอไปแทงไปฟันเข้าอย่าโกรธไผ่นะ
จากนั้นเลือกที่มาเหมาะอย่าให้กูดิ้นนานนะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวเหนื่อย เดี๋ยวเป็นผีหอบ
ขอโทษ ดูนี่นะ ต้องทำบุญนะมึงต้องทำบุญ
ไปเข้าไปข้างใน
ขอโทษ พี่เพลิน ไอ้แสงคำเมืองก่อนจะจากไปมันบอกว่ายังไงบ้าง
พี่แสงคำเมือง
เอ๊ะ
เคยให้สัญญากับพี่เพลินเอาไว้ ว่าจะนำวอช่อฟ้ามารับพี่เพลินกับลูกเข้าไปอยู่ในเมืองจ้ะ
วอช่อฟ้า ที่มันยกมาคือกองทัพ ดูแล้วลักษณะแสงคำเมืองทิ้งแน่ ไม่รับผิดชอบแน่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไอ้ไพเนี่ย จะไปที่นครธม
พี่ไพ
ไปล่าคอมัน
อย่าไปเลยนะจ๊ะ
กลับไปรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำให้ได้
ไอ้ไพร
แต่ถ้ามันไม่ยอมมา
พี่ไพ
มึงฟังนะ
ไอ้ไพร
กูจะตัดหัวมันกลับมาฝากมึงจำไว้
ไอ้ไพร
พี่ไพ
ไอ้ไพร
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
พี่ไพ
ไพรลูก
ฉันขอโทษ
ไอ้ไพร